นี่หลังจากที่เรากระทำกระทงดอกไม้สีชมพูแล้วก็มีกระทงผลไม้เป็นกระทงแอปเปิลไปแล้วนะคะ เราก็ได้ไปหา ของที่บ้านมาอยากทำอีกอันนึงก็เลยได้ไปหาแบบว่าของในครัวมาว่ามีอะไรบ้าง เราก็ได้ไปเจอ นี่แตนแตน เราก็ได้ไปเจอขนมปังนะคะ เราก็อ่านมัน เราซื้อมาหลายอันนะ ตอนนั้นเราซื้อจำได้ว่าเราซื้อ มา4อันแล้วก็ ดูไปดูมาก็ หมดอายุแล้ว <laughs> หมดอายุแล้ว หมดอายุ หมดอายุวัน หมดอายุแล้วว่าหมดอายุวันที่14แต่ก็คือว่าเราซื้อมา4อันเนาะมันสี่แพ็คเนาะแล้วก็แบบกินไปแล้ว อันเนี้ยมันก็ยังวางอยู่ที่แบบว่า ที่อยู่ที่ตะกร้าแล้วก็แบบ ไปดูที่แรกก็ไม่รู้หรอก แล้วพอแบบเหมือนไปหาของอะไรก็เลยไปดู หมดอายุแล้วเข้าทางฉันพอดีเลย เดี๋ยวฉันลองเอามาทำกระทงดูสิ โอเคเดี๋ยวไปลองไปดูกันค่ะ เดี๋ยวตัดก่อน เนี่ยหมดอายุแล้วจริงๆนะ วันที่14เนี่ย ใช่เอาของ กินมาทำเล่นนะ แผ่นนั้นเป็นยังไงเนี่ย แผ่นนั้นเป็นอย่างนี้หรอเราจะแบบติดเรียงเรียงไปอย่างนี้หรอ หรือว่าเราจะ ลอง ตัดเป็นรูปดอกไม้ ลองตัดเป็น ตัดให้มันเป็นรูปดอกไม้ดีกว่า เดี๋ยวลองดูนะ ลองดูนิดนึง ว่ามันได้ปะ ก่อนที่จะ ทำให้มันเป็นเหมือนรูปใบไม้อะ แล้วก็ตกแต่งข้างบนให้มันแบบว่า ดูแบบว่าเป็นแบบแหลมๆหน่อยนิดนึงนะ ได้อยู่นะเหมือนใบไม้มะ โอเค ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวไปตัดเสร็จให้เสร็จก่อน หรือจะตัดเป็นกลีบอย่างนี้ดี แล้วว่าตัดให้มันเป็นวงกลมแล้วก็มาตัดอย่างเงี้ยให้มันเป็น ใบไม้ว่ามันดูสวยกว่านะ ไปตัดก่อน นี่เราก็ตัดใบไม้ขนมปังเสร็จแล้วนะคะ นี่เมื่อกี้เราก็ได้ไปขอยืม ไอ้ ใบตองแล้วก็ไอ้กระทง จากคลิปก่อนๆมา ถ้าใครอยากรู้ว่าอันนี้กับอันนี้ทำยังไงก็ไปดูคลิปกระทงที่ผ่านมา แล้วเราก็จะคิดว่าเนี่ยเราก็จะเอามาแบบว่าเรียงให้มันเป็นรอบๆแบบนี้ เดี๋ยว ทำเสร็จแล้วนี่อันนี้เป็นชั้นแรกนะเรามีขนมปัง10ชิ้นเราก็จะทำสับหว่างกันอันนี้เป็นชั้นแรกแต่นะ ไปทำชั้นที่2กันเลยอุ้ยดูอันนี้ทำชั้นที่2เสร็จแล้วอ่ะเราดูดีอ่ะคือมัน อันนี้เป็นขนมปัง เขาเรียกอะไรธัญพืชโฮลวีตด้วยนะเนี่ยทำชั้นที่2เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำการขอยืมดอกเข็มที่เราเก็บมาจาก คลิปที่1และคลิปที่2นะจะมาแบบว่า ติดรอบๆเพื่อแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะมันต้องปิดไอ้ตะปูเข็มที่เราแบบทำไปเนาะเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวเราทำนี่หลังจากที่เราไปขอยืมดอกไม้จากคลิปที่แล้วมาเราก็ใส่เต็มที่เลยเราก็ใส่ข้างล่างสีชมพูแล้วก็ข้างบนสีขาวนะคะแล้วก็อันนี้มันก็ยังเป็นไอ้กระทง ยังเป็นไอ้ขนมปังอยู่นะเดี๋ยวเราจะ นี่เรามีอันนี้สีฟ้า ทุกมีสีฟ้า เอ๊ะแต่มันขาดอะไรรอบๆแต่นุ่งด้วย เราขอยืมดอกเข็มเข้ามาแล้วเราก็จะใส่ดอกเข็มสีชมพู ใส่แบบว่า เราแบบไม่ต้องกลัวเปลืองดอกไม้เลยคือแบบ ดอกไม้จาก สวนเราเอง แต่ที่ใส่เต็มที่ดูแล้วก็ไม่ต้องซื้อด้วย เดี๋ยวเราจะไป ทำอีกนะว่าที่บ้านเรามีอะไรอันนี้ก็ เป็นกระทง <laughs> ขนมปังที่หมดอายุแล้ว <laughs> จากในครัวที่บ้านเราเองแล้วก็เป็นดอกเข็มที่ในสวนของเราที่เราเก็บมาแต่เราก็ยืมมาจาก คลิปที่ผ่านมาคลิปที่1และคลิปที่2แล้วเราก็ยืมกระทงมาจากคลิปที่1และคลิปที่2นะก็คือว่าแต่อันเนี้ยเป็นอันใหม่นะเพราะว่าอันนี้เราซื้อมาหลายสีอยู่เพื่อแบบว่า เดี๋ยววันจริงเราต้องทำ ประมาณ3อัน เราก็เลยแบบว่าลองมาทำดูก่อนเอ้ยอันนี้ก็สวยนะดูแบบเป็นกระทงแบบธัญพืชด้วยนะขนมปังธัญพืชด้วยนะคือแบบ เวลาไปลอยเนี่ยคือแบบ ไปลอยกระทง อ๋อเจ้าก็ไปลอยกระทงวันเนี้ยอ๋อเจ้าเขาก็ไปลอยกระทงนะอย่าลืมแบบไปดูด้วยเพราะว่าเมื่อวานเราดูอ๋อเจ้าเขาก็แบบ กำลังจะไปลอยกระทง ที่แรกเขาก็จะไม่ไปแต่แบบเขาไปแล้ววันนี้เขาก็จะลอยกระทงด้วยกันแล้วก็แบบ อะไรไปเก็บดอกไม้มาทำกระทงก็ลอยกระทงปีนี้เพื่อนๆก็ ลองไปทำดูก็ได้เผื่อบ้านใคร มีขนมปังอะไรเงี้ยค่ะจะไม่ต้องตัดเป็นแบบนั้นก็ได้ตัดเป็นวงกลมก็สวยนะตัดเป็นแบบ วงกลมนิดนึงแล้วก็เอามาเรียงเรียงเรียงก็สวยนะคือ เดี๋ยวเราจะลองทำดู เป็นวงกลมเนาะแต่เราคิดว่า ในตู้เย็นของเราน่ะมันก็มีอีก หลายอย่างที่ ไม่ได้ใช้เราอาจจะแบบลองดูแล้วก็เดี๋ยวไปดูที่สวนก่อนว่าที่สวนอะมีดอกไม้อะไรอีกเราเห็นมันมีไอ้ดอกเหลืองอะไรนะเราก็ เดี๋ยวลองเอาดอกเหลืองๆมาทำเพราะว่าใบตองหมดแล้วใบตอง ตัดมาจากบ้านพี่สาวแบบ ไม่เยอะมากหมดแล้วก็ เดี๋ยว พรุ่งนี้ลองทำอีกแล้วกัน ลืมไปดู คลิปเก่าที่เขาทำนะก็มีเราจะทำไปก็มีกระทงจากพากระทงจาก ดอกเข็มสีชมพูเนาะแล้วก็กระทงจากแอปเปิล ฉันทำกระทงแอปเปิลแล้วฉันก็อันนี้กระทงเขาเรียกอะไรนะ ขนมปัง คลิปนี้ก็ bye bye อุ้ย จะไปอาบน้ำละเดี๋ยวอเจ้าจะ มาละ bye bye good night ฝันดีนะฝันดีนะอเจ้าอเจ้าไปลอยกระทงนะบ๊ายบาย